กันที่วงการกอล์ฟกันบ้างครับนักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกอย่างลุคโดนัลด์ก็ไปคว้าแชมป์กอล์ฟรายการ Scottish Open ครับ การแข่งขันกอล์ฟยูโรเปียนทัวร์รายการ The Barclays Scottish Open ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 150 ล้านบาทครับที่สกอตแลนด์ในการแข่งขันรายการนี้ครับปรากฏว่าฝ่ายจัดการแข่งขันต้องลดเหลือเพียง 54 หลุมเท่านั้น หลังจากที่เจอปัญหาฝนตกหนักตั้งแต่วันแรกครับปรากฏว่าลุคโดนัลด์นักกอล์ฟหมายเลขหนึ่งของโลกชาวอังกฤษนั้นก็เก็บเพิ่มอีก 9 อันเดอร์พาร์ครับทำให้สกอร์รวมมีอีก 19 อันเดอร์พาร์เอาชนะเฟเดริก อันเดอร์สันเฮดจากสวีเดนด้วยระยะห่าง 4 สโตรก เป็นแชมป์รายการที่ 3 ของโดนัลด์ในปีนี้ครับถัดจาก Accenture Match Play แล้วก็ BMW Championship เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดนัลด์ก็รับเงินรางวัลเข้ากระเป๋าไปประมาณ 27 ล้านบาท ขณะที่โปรช้างธงชัยใจดีครับมือ 91 ของโลกขวัญใจชาวไทย ตัดสินใจไม่ลงแข่งขันต่อในรอบสุดท้ายครับขณะที่ยังเหลือการแข่งขันอีก 7 หลุมของรอบที่ 2 โดยที่โปรช้างนั้นก็ขอเตรียมตัวสำหรับศึกกอล์ฟเมเจอร์ที่ 3 ของปีอย่าง The Open ในสัปดาห์หน้าที่อังกฤษครับ